คุณผู้ชมครับวันนี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงรายกันหน่อยนะครับจะชวนคุณผู้ชมไปร่วมบุญกันครับตอนนี้ที่วัดป่าแฝกหนองป่ายางนะครับตอนนี้ที่วัดนั้นกำลังมีการก่อสร้างถาวรวัตถุมีการก่อสร้างพระอุโบสถแห่งแรกเพื่อใช้ในการประกอบพิธีสงฆ์นะครับไม่ว่าจะพิธีบวชพิธีบรรพชาให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะครับที่ต้องการเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ซึ่งมีความจำเป็นอย่างมากติดตามรายละเอียดพร้อมกันจากรายงานชิ้นนี้ครับ
เงียบสงบ ร่มเย็นและร่มรื่น เหมาะแก่การเข้าวัดทำบุญ ปล่อยปลาเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาชีวิตให้ดีขึ้น จึงไม่แปลกใจที่จะเห็นพุทธศาสนิกชน เข้ามาไหว้พระทำบุญ ขอพรที่วัดป่าแฝกหนองป่ายาง ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายกันไม่ขาดสาย วัดแห่งนี้สร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยที่ดินเพียงสามไร่จากญาติโยมผู้ใจบุญที่ซื้อที่ดินถวายให้กับพระอาจารย์วิภูมิ วชิรกโร โดยพระอาจารย์ตั้งใจสร้างวัดนี้ขึ้น เพื่อถวายไว้ในบวรพระพุทธศาสนา ให้พุทธศาสนิกชน ได้ทำบุญและเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม พอชาวบ้านป่าแฝกและชาวบ้านในพื้นที่รู้ข่าว และได้เห็นความตั้งใจของพระอาจารย์ จึงรวมใจกันยกที่ของหมู่บ้านป่าแฝก บริเวณหนองป่ายาง ซึ่งเป็นหนองน้ำและที่สาธารณะอีก สิบสอง ไร่ ถวายให้กับทางวัด เพื่อให้วัดได้มีพื้นที่กว้างขวางมากขึ้น
วัดแห่งนี้นั้นถูกสร้างครั้งแรกเมื่อเริ่มต้นนั้นอาตมาภาพตั้งใจจะทำเป็นสถานธรรมแต่เมื่อชาวบ้าน มีความตั้งใจ อยากให้วัดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเขา และเป็นที่ทำบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้กับชาวบ้านและ ชาวบ้านในละแวกพื้นที่นี้ อาตมาก็เลยสร้างสาถาวรวัตถุเป็นกุฏิสงฆ์ขึ้นมาอันดับแรก
ด้วยศรัทธาที่แรงกล้าของชาวบ้าน ถาวรวัตถุต่างๆภายในวัด ทั้งกุฏิสงฆ์ ศาลาการประเรียน และเสนาสนะต่างๆ จึงถูกจัดสร้างขึ้น กระทั่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ พระอาจารย์ได้สร้างอุโบสถขึ้นมา เพื่อใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา บวชบรรพชาให้กับชาวบ้านที่ต้องการเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ โดยภายในพระอุโบสถมีพระพุทธรูปพระเจ้าหลวงทันใจเป็นองค์พระประธาน หน้าตักองค์พระกว้างเจ็ดศอก ความสูงเก้าศอก เป็นศิลปะสิงห์สาม ซึ่งต้องใช้เวลาปั้นถึงเก้าวัน แต่การก่อสร้างอุโบสถก็ต้องหยุดชะงัก เพราะปัญหาด้านเศรษฐกิจ และสถานการณ์ของโควิดทำให้การก่อสร้างล่าช้า เพราะขาดปัจจัย ทางวัดจึงขอบอกบุญมายังพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่อยากร่วมทำบุญ
การสร้างวัดแห่งนี้นั้น หรือว่าการสร้างอุโบสถนั้นตอนนี้ถือว่าเป็นอุโบสถหลังแรกนะยังขาดทุนทรัพย์ในการสร้างอีกจำนวนมากฉะนั้นจึงจะขอบอกบุญบอกกุศลนะบอกผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านได้ร่วมกันสร้างให้วัตถุประสงค์ของการสร้างอุโบสถแห่งนี้ให้ลุล่วงไปด้วยดี ฉะนั้นจึงขออนุโมทนาในกุศลในเจตนาที่ทุกคนทุกท่านหากได้ร่วมทำบุญทำกุศลอันเป็นบุญใหญ่ในครั้งนี้ด้วยขออนุโมทนาสาธุ
พุทธศาสนิกชนที่อยากร่วมทำบุญสร้างพระอุโบสถ วัดป่าแฝกหนองป่ายาง สามารถบริจาคได้ทั้งอิฐ หิน ปูนทราย และเงินสด โอนเงินผ่านบัญชีของวัดได้ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ชื่อบัญชี สำนักสงฆ์วัดป่าแฝกหนองป่ายาง หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 หก ประเภทบัญชีออมทรัพย์